ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนานาตกปลาทุกท่านแล้วก็ FC อาร์มันโดทุกท่านด้วยกันครับ จะเจอผมหนึ่งคลิปนี้นะครับ ผมพามาตกปลาคลองนะครับ ผมเดินมา จากตรงนู้นนะครับ เดินมานี่ครับคลองมันวนเป็นวงกลม มานี่ตกแองนะครับ แล้วก็ น้ำที่ไหล ก็มาจากทางนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปตีไปเรื่อยๆนะครับ ตีจากตรงนี้ไปเลยนะครับ ตีไปตรงนี้ ตรงนู้นแล้วก็ข้ามไปตรงนู้นนะครับ เราเดินไปต้นคลองกันนะครับเผื่อปลามันสวนขึ้นไป นะครับ แต่ว่าก็ต้องขอบคุณเจ้าของที่ด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นคลองสาธารณะก็จริง แต่ว่าคลองเนี่ยมันอยู่ในที่เขาเราต้องขออนุญาตเขาเดินผ่านมานะครับ นะโอเค วันนี้ผมก็นะครับ ใช้เป็น ทวิน มิกซ์แล้วกันวันนี้นะครับ ใช้เป็น Twin Mix แล้วกันนะครับ วัด นี่ครับ เลือดออกแล้วครับเมื่อกี้เบ็ดเกี่ยวนะฮะเป็น Twin Mix นะครับตัวนี้ ก็นะครับ accessory ที่ใช้นะครับเป็น fishtech Cobra สาย ARMANDO PE 2นะครับ fluorocarbon 100%จาก ARMANDO 30 ปอนด์นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่า Twin Mix นะครับ เดินเลาะคลองขึ้นไป มันจะมีผลงานให้เราดูมากน้อยแค่ไหน แต่ผมมองอยู่ว่ามันมีปลา แต่ว่ารอยน้ำมันท่วมมาเห็นไหมครับ ตรงนู้นน่ะ น้ำมันท่วมไปว่าไม่รู้ว่าปลามันจะสวนขึ้น หรือว่าปลามันจะออกไปดันท้ายห้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นไปแล้วก็เดินลงกลับไปอีกครับ โอเค ฝากไว้ด้วยกันครับสำหรับ Twin นะครับ นะฝากด้วยนะฮะตีแหลกไม่แดกย้ายหมาย Twin Mix นี่ไงอยู่แล้วนี่ เอ๊ะนี่ครับ มันเป็น ร่องคลองนะครับ วนไปเลย วนไปเลยเป็นวงกลมครับ เป็นร่องคลองนะครับ แต่ว่ามันอยู่ในไร่เขาขอเข้ามาตกนะครับ นี่ครับกิน Twin Mix 4 เซนสีเขียวนะครับ Twin Mix ตีแหลกไม่แดกย้ายหมาย Twin Mix โอ้ โดนจนได้ เต็มคอ เป็นร่องคลองเมื่อกี้นะครับต่อตรงเมื่อกี้นี้เราเดินเข้ามาข้างในนะครับ ก็ต้องตื้อหน่อยนะครับ นี่นะครับ เป็นร่องคลองร่องห้วยเข้ามาด้านใน โค้งมาจากเมื่อกี้นี้โผล่ไปนู่นนะดูดิ เดี๋ยวเดินไปอีกครับเดินไปได้ไกล ค่อยเลาะไปครับแต้มที่2มาแล้วครับทวิน มิกซ์ตีแหลกไม่แดกย้ายหมายทวินมิกซ์
จะปลาอะไรอ่ะที่ว่า
ปลาช่อนครับ
ช่อนอย่างเดียวนะ
ช่อนอย่างเดียวครับ
ไหน
ระแวง นี่ไงไม้แรกเลย เป็นห้วยนะครับ เราเดินต่อออกจากมาทางนู้นนะครับแล้วก็เดินเลาะขึ้นมาเลยมันก็จะเป็นห้วยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าต้องผ่านสวนครับว่าก็จะพยายามจะขอเจ้าของสวนเดินผ่านนะครับถ้าเจอเจ้าของสวนก็พา มันเป็นห้วยครับต้องเดินมาแล้วก็ขออนุญาตเขาเดินเข้าสวนเรานะเข้าที่เขา นะ นี่ครับทวิน มิกซ์นะครับตัวนี้3 เซนนะครับใบหลิวตีน้ำโคตรดังเลยตีแหลกไม่แดกย้ายหมายทวินมิกซ์
ห้องสุดข้ามลงไปนะข้ามนี่เดิน
โอ้โหครับไม้ต่อไม้ครับ
โตแล้วเนาะ
ไม้ต่อไม้ครับ โอ้โหครับเป็น ร่องคลองครับ โอ้โหครับสุดตีนจริงๆครับตรงนี้ โอ้โหตัวนี้ใหญ่ครับ นี่ครับไซส์ นี่ครับเห็นครับ body หดไปนะครับแต่ว่าคมเบ็ดก็เปิดปกตินะครับ นี่นะ ทวินมิกซ์ ตีแหลกไม่แดกย้ายหมายทวินมิกซ์